สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ขับลีฟานวินเทจนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับกล่องติดท้ายรถ มอเตอร์ไซค์นะครับมีความจุถึง สี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับตัวนี้ผมได้จาก Shopee มาราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับเพราะว่าผมใส่โค้ดลดไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเต็มมันเกือบ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเผื่อจะไปติดตั้งรถของตัวเองกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาจะมีเหล็กอยู่สองอันนะครับผมเหล็กรูแล้วก็ น็อต น็อตตัวผู้กับตัวเมียนะครับซึ่งเหล็กเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยนะครับตัวเนี้ย ผมไม่ได้ติดเลยนะครับเพราะว่ารถของเรามันมีรูอยู่แล้วตรงตะแกรงหลัง ก็เลยทำการเอาน็อตที่เขาให้มาเนี่ยครับ ตัวผู้ซึ่งมีความยาวทะลุทะลุตะแกรงไปเลยนะครับก็เลย เสียบหารูแล้วก็เสียบไปเลยนะครับแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับทำการ ไข แล้วก็ลองแหวนด้วยนะครับเขาจะมีแหวนมาให้ตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญนี่ครับเนี่ยแหวนตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องใส่นะครับเราก็พยายามหารู หารูให้มันตรงแล้วก็ทะลุลงไปเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องใส่เหล็กที่เขาให้มาเลยนะครับเพราะว่ามันยัดไม่เข้า ตอนแรกผมก็ยัดอยู่ตั้งนานก็ยัดไม่เข้าเออ ก็เลยเออเอางี้เลยแล้วกันง่ายดีที่สำคัญมันก็มันก็แน่นนะครับแน่นแน่นเลยแหละ นะครับก็ตัวแรกก็ยึดเสร็จไปแล้วเราก็มายึดตัวที่สองกัน ก็ทำการไขให้มันแน่น เราเลือกรูที่เราจะเสียบให้ ตรงแล้วก็ทำการไขไขเข้าไปเลยนะครับ โดยการไขนะครับเราก็ใช้ประแจตัวเดียวเองเบอร์สิบสี่ตัวเดียวนะครับก็สามารถติดตั้งกล่องท้ายรถตัวนี้ได้แล้วอย่างง่ายดายเลยนะครับผม อ่า ข้างล่างเราก็ใส่ตัวเมียนะครับใต้ตะแกรงสีดำเราก็ใส่ตัวเมียยึดเข้าไปแล้วเราก็ทำการไข ใช้ประแจล็อก ตัวเมียนะครับแล้วก็ทำการไข ให้มันแน่นนะครับเช็คดู อีกทีหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอากล่อง ติดท้ายรถได้เลยนะครับใส่ตะแกรงแล้วก็ติดได้เลยนะครับซึ่งใต้ตัวใต้กล่องนะครับมันก็จะมีตัว ตัวรูนะครับซึ่งสามารถยึดกับตัวตะแกรงสีดำเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นแง่งขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็เอาตัวตูดที่กล่องเนี่ยครับเสียบไว้เลย มันก็ดังกึก นะครับผม กึกแปลว่า เรียบร้อยแล้วนะครับยึดติดสนิท ครับตัวนี้เขาจะมีกุญแจให้อยู่สองดอกนะครับสีแดงที่ห้อยอยู่ตรงข้างหน้านะครับก็ สามารถเก็บไว้ดอกหนึ่งนะครับสำรองไว้ได้นะครับเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่ามันยึดติดแน่นขนาดไหน นะครับผมแล้วก็เนื้อที่ขนาดข้างในเนี่ย มีขนาดใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีสายสามารถรัดของได้ด้วย ที่สำคัญผมชอบมากเลยนะครับอันนี้ก็คือมันจะมีที่พิงข้างหลัง เป็นพลาสติกนูนๆขึ้นมาเอาไว้เราพิงหลังได้ตัวนี้เราสามารถพิงหลังได้อย่างสบายเพราะว่าผมติด ข้างหลังคนขับเลยนะครับเราก็พิงไปขับไปได้ นะครับผม นี่ครับสวยงามอ่ะเรามาดูถึง ขนาดบรรจุกันตอนนี้ผมยัดหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ เข้าไปหนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับหมวกกันน็อกคลาสสิกที่ใช้อยู่ สองใบเต็มๆเลยนะครับเรามาดูว่ามันจะใส่ได้และปิดได้ไหมเอ่ย อันนอปิดได้นะครับผม ปิดได้เยี่ยมมากเลยนะครับผมแล้วก็อ่ะเราลองมาดู หมวกกันน็อกครึ่งใบอีกอันหนึ่งกับหมวกคลาสสิก ว่าจะปิดได้ไหมปิดได้เช่นกันอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตอนนี้ในกล่องจะมีหมวกคลาสสิกมีตุ๊กตาหมีมีคิตตี้แล้วก็มียูนิคอร์น เยอะมากจะยัดไปไหนนะครับเราลองมายัดกันดู เผื่อสมมติเราออกทริปแล้วก็ยัดของเยอะๆนะครับเราก็เลยยัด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 เข้าไปเนี่ยครับมันก็สามารถยัดได้ปิดได้ทุกๆอย่างเลย จากนั้นนะครับเราจะเอากล่องออกได้วิธีทำก็คือเราสามารถกดปุ่มสีแดง กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ดัน กล่องออกจากแง่งๆออกมา ก็สามารถดึงออกได้แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็วัสดุก็มีความหนานะครับไม่แตกง่ายแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ